นมัสการพระอาจารย์วันทาครูอาจารย์อรุณสวัสดิ์ท่านกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับการใดๆก็ขอให้สำเร็จสมหวังดังใจ วันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตรงกับวันพุธแรม สิบ ค่ำเดือนหก ปีขานนะครับวันนี้เป็นวันธงชัยเหมาะแก่การมงคลนะครับโฉลกดีวันนี้กับสีที่ใช้แล้วมีความสำเร็จคือสีขาวเทา สีเมฆหมอกสีตะกั่วสีบรอนซ์เงินนะครับ สีที่ควรหลีกเลี่ยงสำหรับวันนี้คือสีชมพู สีบานเย็นสีม่วงอ่อนๆนะครับทิศที่ควรหลีกเลี่ยงก็คือทิศอาคเนย์หรือทิศตะวันออกเฉียงใต้วันนี้ควรใช้เครื่องประดับมงคลที่เป็นวัตถุมงคลเครื่องรางของขลังนะครับแล้วก็โป่งขาม เด็กที่เกิดวันนี้ทั้งหญิงและชายไม่ควรมีอักษรที่เป็นกาลกินีในชื่อคือจอจานชอชิงชอช้างสอโซ่ชอกระเชยและยอหญิงเด็กชายที่เกิดวันนี้ควรใช้อักษรที่เป็นเดชในทางทักษะตัวใดตัวหนึ่งนำ คือบอใบไม้ปอปลาผอพึ่งฝอฝาพอพานฟอฟันพอสำเภาและมอม้า เด็กหญิงที่เกิดวันนี้ควรใช้อักษรที่เป็นสีในทางทักษะตัวใดตัวหนึ่งนำคือยอยักษ์รอเรือลอลิงและวอแหวน Mindset วันนี้ปราจีนกล่าวไว้ว่าใช้จิตใจที่ชอบตำหนิผู้อื่นมาตำหนิตนเองใช้จิตใจที่ชอบให้อภัยตนเองมาให้อภัยผู้อื่นนะครับขอเป็นกำลังใจในการเริ่มต้นวันใหม่ให้กับทุกท่านนะครับด้วยรักและห่วงใยจากผมอาจารย์ไก่นาลันทามีปัญหาชีวิตคิดอะไรไม่ออกบอกอาจารย์ไก่ขอบคุณและสวัสดีครับ